โยนก็คือจบเลยเพราะมันคือเต็นท์โยนนั่นเอง สอนวิธีการเก็บเต็นท์ที่รวดเร็วให้เรียบร้อย ไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการกางเต็นท์เก็บเต็นท์เจ้าเต็นท์สปริงตัวนี้ที่มีคนบ่นเข้ามาเหลือเกินว่าเวลามันกางแล้วมันเก็บยากมากมันเก็บแบบว่ากว่าจะเก็บได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันง่ายแบบไหนซึ่งตอนนี้ผมจะมีเต็นท์สปริงทั้งแบบตัวเล็กแล้วก็แบบตัวใหญ่อันนี้ผมสั่งซื้อมาจากทางออนไลน์นี่น้ำหนักของมันเนี่ยเบาแบบประมาณ 5-6 โลเท่านั้นส่วนอันนี้ก็ได้ประมาณ 7-8 โลนี่ถือสบายๆเลยนะ มันอาจจะดูใหญ่นิดนึงแต่ว่ามันกางง่ายมันเก็บง่ายสำหรับคนที่อยากจะแบบว่าเป็นเสือปืนไวเวลาไปเที่ยวที่ไหนแล้วแบบว่าเจอฝนตกหนักอยากจะรีบเก็บถ้าสมมติว่าเวลาเราใช้เวลาในการเก็บนานๆแดดมันร้อนๆบางทีเราจะหงุดหงิดใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเก็บง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะสอนวิธีในการกางเต็นท์ซึ่งวิธีกางเต็นท์ไม่ต้องสอนหรอกเพราะว่าโยนก็คือจบเลยเพราะมันคือเต็นท์โยนนั่นเองแต่วิธีการเก็บจะเป็นแบบไหนทำให้ดูทั้ง2ตัวเลยเดี๋ยวตอนนี้มาแกะกันก่อนดีกว่าครับ อันนี้ผมจะพูดถึงตัวเต็นท์อย่างเดียวนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในนี้มันก็จะมีตัวสมอบกอะไรมาให้ด้วยนะครับไหนๆก็นี่จะพูดถึงหน่อยในนี้ก็จะมีตัวสมอบกกับเชือก ให้มาด้วยไม่ได้สนใจอันนี้ ผมจะโยนอันนี้ไปเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบอันใหญ่ ยังไง นี่คือวิธีการกางเต็นท์ของมันง่ายมากง่ายนิดเดียว นี่คือตัวเต็นท์นะครับ อันนี้แบบใหญ่อันนี้ก็จะแพงกว่าหน่อย อันนี้เป็นแบบเล็ก เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเก็บเต็นท์ที่รวดเร็วให้เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากอันตัวเล็กก่อนละกันนะ วิธีการเก็บตัวเล็กนะครับให้เรา จับเหล็กตรงนี้มันจะเป็นเหล็กเห็นไหมครับมันจะมีเหล็กอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก จับเหล็กทุกอันรวบเข้าหากันอย่างนี้นะครับ พอเรารวบเราก็รวบกลับเข้ามาอย่างนี้ รวบเข้ามาอย่างนี้หมดเลย เสร็จแล้วเราจับมันตั้งขึ้นอย่างนี้ มันจะได้หน้าตาแบบนี้เลย อย่างนี้เราจับตรงกลางอันนี้ให้มั่นนะครับแล้วก็ จับเหล็กปลายด้านนี้ กดลงไป อย่างนี้ดีกว่า พอมาเป็นมุมนี้ปุ๊บเราจะจับเหล็กฝั่งนี้มือเราจับนี้อยู่นี่นะ จับปลายฝั่งนี้กดลงไป อย่างนี้ แค่นี้ ให้ลงไปถึงจุดตรงนี้ นี่นะครับแล้วเราก็พลิกอันนี้กลับแล้วก็พลิกอันนี้ เรียบร้อย งงไหมถ้างงเดี๋ยวผมจะทำ insert ตอนที่ผมเก็บให้ดูอีกทีนึงแล้วถ้าสมมติยังตามไม่ทันค่อยๆกดดูทีละนิดก็ได้นะครับเพราะมันรวดเร็วมากจริงๆอ่ะอันนี้ผมเก็บเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ หลังจากที่เก็บอันเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาแค่1นาทีเท่านั้นอันนี้มาถึงที่เป็นอันใหญ่กันบ้างอันใหญ่อันนี้เนี่ย ถ้าเอาจริงๆจะเก็บยากกว่าอันเล็กนิดนึงเพราะว่ามันใหญ่กว่าแค่นั้นแต่วิธีการเก็บเหมือนกันเลยมันก็จะมีเหล็กแบบนี้ แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยจะมีเหล็กทั้งหมด6เส้น1 2 3แล้วก็4 5แล้วก็ข้างล่างนั้น6วิธีการนะครับรวบเหมือนกัน รวบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็รวบของฝั่งนี้เข้ามา ตอนนี้เรารวบทั้งสองฝั่งเข้ามาแล้วนะครับ จับมันตั้งขึ้นแบบนี้ เหมือนกันเลยวิธีการเหมือนกันเป๊ะครับ จับได้แล้วปุ๊บ ให้กดฝั่งอันนี้ลงฝั่งหัวนี้ลงไป ให้มันเข้าไปลึกแบบนี้ พอมันลงไปลึกแบบนี้ปุ๊บมันก็จะมองมาประทรงนี้ พอแบบนี้ปุ๊บเราก็พลิกแยกไข่แยกมัน เรียบร้อย ไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการกางเต็นท์โยนเต็นท์สปริงแล้วก็เก็บง่ายมากง่ายนิดเดียวใครที่สายปืนไวชอบแบบเก็บด่วนๆกางง่ายๆไม่ต้องปัญหาเยอะเอาเวลาไปเที่ยวไปเล่นน้ำตกไปทำนู่นทำนี่ดีกว่าอันนี้ตอบโจทย์มากๆผมชอบใช้มันมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเหมือนผมก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะอยากได้เสื้อแบบนี้ ตัวละ290 บาทด้านหลังเป็นแบบนี้ เท่ๆยังไงก็ฝากคลิปดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วอยากให้เราทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลแล้วพยายามทำให้ดูละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย